มาแล้วครับขบวนที่ยี่สิบสองนะครับโอ้โหวันนี้พ่วงรถดีเซลรางไปสี่ตู้ครับผม ต้นทางกลับมาจากอุบลราชธานีปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขณะนี้ก็กำลังมุ่งหน้าเข้าจอดสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับสำหรับขบวนที่ยี่สิบสองนะครับโอ้วันนี้ขบวนที่สองหนึ่งพ่วงไปสี่ตู้ครับขบวนสองสองกลับมาก็สี่ตู้ครับโอ้โห Alsthom หมายเลขสี่สี่หนึ่งห้าเครื่องยนต์ pielstick ไหลยาวเลยครับ ไหลยาวเลยครับไหลยาวเลยบพห ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ท้ายดีครับผม ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่ครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากนะครับ ขณะนี้เวลายี่สิบขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับ มาแล้วครับ คิว เอส วาย ครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งนะครับออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังเชียงใหม่ครับสำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งนะครับโอ้หกสามสี่ผ่านวัดดอนเมืองแล้วก็ผ่าน สถานีรถไฟดอนเมืองเก่าขบวนห้าหนึ่งออกพอดีครับโอ้โหแจ๋วเลย โอ้วันนี้ขบวนห้าหนึ่งพ่วงตู้รถนอนปรับอากาศชั้นสองไปสามตู้ครับผม ขณะนี้ขบวนที่ห้าหนึ่งวิ่งผ่านวัดดอนเมืองแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนที่ห้าหนึ่งนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งในค่ำคืนนี้ครับ ไปแล้ว